วันนี้เราจะได้ศึกษาในปรมัตถธรรมต่อจากเมื่อ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราได้ศึกษาถึงหทัยรูปซึ่งเป็นรูปที่ห้าในรูปปรมัตถ์ในหมวดที่ห้า วันนี้เราจะได้ขึ้นศึกษาในหมวดที่หกคือชีวิตรูป คำว่าชีวิต ท่านในคำวิเคราะห์ว่าชีวิตินทริยัง ชีวิตรูปังนามะ แปลว่าชีวิตินทรีย์ชื่อว่า ชีวิตรูปคำว่าชีวิต ในที่นี้หมายถึงชีวิตรูป ที่เราเคยศึกษาผ่านมา ในเจตสิกนั้น เป็น ชีวิตเหมือนกันแต่ว่าเป็นนามชีวิต ชีวิตรูปนี้ มีความเป็นใหญ่ ในการรักษา รูปธรรมคือกรรมชรูปนั้นให้ ดำรงอยู่ เราจึงเรียกรูปชนิดนี้ว่าเป็นชีวิตรูป เป็นใหญ่ในการรักษารูปซึ่งเป็นรูปที่เกิดมาจากกรรมให้ดำรงอยู่ ชีวิตรูปนี้เป็นรูปที่หล่อเลี้ยงสหชาตรูปสหชาตรูปนั้นก็คือ รูปที่เกิด ร่วมกันกับตนรูปที่เกิดร่วมกันนั้นเรียกว่าสหชาตะเรียกว่าสหชาตรูปสหชาตรูปนี้ก็ได้แก่กรรมชรูป คือรูปที่เกิดมาจากกรรมนั่นเอง และตัวชีวิตรูปนี้ ก็เป็นกรรมชรูปด้วย คือกรรมชรูปเนี่ยเกิดพร้อมกัน โดยมีชีวิตรูปนั้นเป็นผู้อนุบาลหรือรักษาไว้ ให้รูปนั้นดำรงอยู่ รูปชนิดนี้จึงเรียกว่าชีวิตรูป ปัญหาที่เราจะต้องศึกษากันในปัจจุบันนี้ ซึ่ง เรื่องของชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่เรา ได้ยินกันอยู่เสมอ เรามักจะพูดกันอยู่ทั่วไปว่า สิ่งนั้นมีชีวิตสิ่งนี้มีชีวิต ซึ่งเป็นความเข้าใจของ พวกเราทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเคยเรียน แต่ทางวิทยาศาสตร์เคยเรียนชีวิตแต่ทางวิทยาศาสตร์ มาเพียงทางเดียว ทางชีววิทยานั้น ก็จะอธิบายว่าแม้แต่ต้นไม้ต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่มีชีวิต ทีนี้ชื่อคือคำว่าชีวิตเนี่ย ทางชีววิทยากับคำว่าชีวิตในทาง ปรมัตถธรรมนั้น มีความหมายไม่เหมือนกันถ้าทางชีวะนั้น ต้นไม้เป็นธรรมชาติที่มีชีวิตแต่ในทางพระพุทธศาสนานั้นต้นไม้ไม่มีชีวิตคือในต้นไม้นั้นไม่มีชีวิตทั้งนี้ก็เพราะคำว่าชีวิตในพระพุทธศาสนาคือชีวิตรูปนี้จะต้องเกิดมาจากกรรม เพราะตัวชีวิตนั้นเป็นกรรมชรูปและเป็นเอกชรูปด้วยคือเกิดมาจากกรรมอย่างเดียว ไม่ใช่เกิดมาจากจิตจากอุตุจากอาหารมีกรรมเป็นสมุฏฐานเพียงอย่างเดียวเป็นเอกชรูปคือรูปที่เกิดมาจากสมุฏฐานเพียงอย่างเดียว ส่วนต้นไม้นั้นเกิดมาจากสมุฏฐานหลายอย่าง คือเกิดมาจากอุตุเกิดมาจากอาหาร แม้แต่ความเจริญเติบโตก็เจริญเติบโตด้วยอำนาจของอุตุและอาหาร เรื่องจิตนั้นไม่มี ต้นไม้ไม่มีเจตนา ต้นไม้ไม่มีจิตและไม่มีเจตสิก เพราะฉะนั้นต้นไม้จึงเจริญด้วยอุตุและอาหาร แต่ธรรมชาติที่เจริญอย่างนี้ทางภาษาทางวิทยาศาสตร์นั้นก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่มีชีวิตแต่ว่าในทางพระพุทธศาสนานี้ไม่จัดว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิต และไม่จัดว่าเป็นสัตว์ เป็นแต่เพียงพืชเท่านั้นเอง เคยมี หลายท่านได้ตีความไปว่า ต้นไม้นั้นเป็นสิ่งที่มีชีวิต เพราะถ้าหากว่าไม่มีชีวิตแล้ว ทำไม พระพุทธองค์จึง ตรัสห้ามไม่ให้พระภิกษุนั้นโค่นต้นไม้ และก็ปรับอาบัติเท่ากับการฆ่าสัตว์เหมือนกัน เช่นการฆ่าสัตว์นั้นต้องเป็นอาบัติปาจิตตี การโค่นต้นไม้ก็เป็นอาบัติปาจิตตีในทางวินัยนั้นก็ปรับอาบัติเหมือนกัน ก็เลยโมเมเข้าใจเอาว่า ต้นไม้นี้ต้องมีชีวิต ถ้าไม่มีชีวิตแล้วก็คงจะไม่เป็น พุทธบัญญัติแต่เราหาได้เฉลียวใจไม่ว่าพุทธบัญญัติที่ห้ามตัดต้นไม้นั้น เป็นการห้ามแต่เฉพาะพระภิกษุเท่านั้นเองเป็นแต่เพียงพระวินัยบัญญัติ แล้วก็ปฐมบัญญัติคือเหตุที่บัญญัติพระวินัยข้อนี้ขึ้นมา ก็เกิดมาจากเพราะพระภิกษุนั้นท่านไปโค่นไม้เอามาทำบ้าน เอามาทำกุฏิ แต่ว่าไม้ที่ไปโค่นนั้นก็เกิดไปโค่นไม้ในพระราชอุทยานของพระเจ้าประเสนที่โกศลท่าน โค่นมาเป็นจำนวนมาก จนกระทั่ง มีผู้ร้องเรียน ซึ่งการกระทำเช่นนั้นเป็นการทำลายความร่มรื่น เป็นการตัดไม้ในพระราชอุทยาน พระพุทธองค์จึงได้ วางสิกขาบทห้ามพระภิกษุตัดต้นไม้ นี่เป็น เหตุประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือไปโค่นต้นไม้ ที่มี รุกขเทวดาอาศัยอยู่ ซึ่งรุกขเทวดานี้เป็นเทวดาชั้นจาตุมมหาราช ก็ไม่มีวิมานตนเองอยู่โดยเฉพาะ อาศัยต้นไม้เป็นที่อยู่ เมื่อพระภิกษุท่านไปโค่นต้นไม้เข้า รุกขเทวดาก็เดือดร้อนไม่มีที่อยู่ ก็โกรธแค้น คิดว่าจะทำลายพระภิกษุก็เกรงว่าจะบาปกรรมจึงได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ แล้วก็กราบทูลเรื่องนี้ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสยกย่องเทวดาว่า ทำถูกแล้วเพราะการประทุษร้ายต่อพระภิกษุนั้นไม่เป็นการดีเลยเป็นบาป ไม่เป็นไรหรอกต้นไม้ต้นอื่นยังว่างเปล่าอยู่ก็ให้ไปสิงสถิตอยู่ยังต้นไม้ต้นอื่น นี่เป็นเหตุจึงได้บัญญัติไม่ให้พระภิกษุเนี่ยไปโค่นต้นไม้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าต้นไม้นั้นมีชีวิตหรือมีวิญญาณอย่างที่ บางท่านเข้าใจไขว้เขวไป ต้นไม้นั้นเป็นธรรมชาติที่เกิดมาจากอุตุและอาหารถ้าพูดถึงคำว่าชีวิตในพระพุทธศาสนาถ้าเป็นชีวิตรูปซึ่งทำหน้าที่อนุบาลรักษารูปที่เกิดร่วมกันกับตนแล้ว รูปนั้นจะต้องเกิดมาจากกรรมเป็นสมุฏฐาน กรรมนั้นก็คือเจตนา เจตนานั้นก็คือเจตสิกนั่นเองเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยเป็นธรรมชาติที่ ไม่มีชีวิตรูปหมายถึงชีวิตในพระพุทธศาสนาไม่มีวิญญาณ คือไม่มีจิตไม่มีเจตสิกเพราะถ้าต้นไม้มีจิตมีเจตสิกแล้วต้นไม้ก็คงจะ มีเจตนา คงจะมีเจตนาและสามารถที่จะรับรู้อารมณ์ต่างๆได้แต่ต้นไม้รับรู้อารมณ์ไม่ได้ หมายถึงอารมณ์ที่จะพึงรับรู้ด้วยจิตด้วยเจตสิกแต่ว่าเจริญเติบโตได้ก็เพราะมีอุตุมีอาหารสองอย่างเนี่ยเป็นสมุฏฐานเป็นปัจจัย นี่เป็น เรื่องชีวิตทางพระพุทธศาสนากับชีวิตทางชีววิทยาเป็นชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าในพระพุทธศาสนานี้มุ่งแสดงชีวิต ถึงชีวิตของสัตว์ที่สมมติกันว่าเป็นสัตว์ ประกอบด้วยรูปด้วยนามทั้งสองอย่าง ไม่ได้แสดงถึงสภาพของชีวิตตามบัญญัติของ ทางวิทยาศาสตร์ได้ตั้งศัพท์บัญญัติขึ้นว่าสิ่งนี้มีชีวิตในชีวิตรูปนี้ เป็นรูปที่ อนุบาลเป็นรูปที่รักษา รูปที่เกิดร่วมกันกับตน ก็คือกรรมชรูป แล้วตัวชีวิตเองชีวิตรูปนั่นเองก็เป็นกรรมชรูปด้วยกรรมชรูปใดที่เกิดร่วมกันกับตนก็รักษากรรมชรูปนั้นน่ะให้ดำรงอยู่ให้ดำรงอยู่ ฉะนั้นในชีวิตของคนเนี่ย ท่านจึงแบ่งเป็นรูปเป็นนาม นามชีวิตก็คือชีวิตินทรีย์เจตสิกที่ทำหน้าที่รักษาจิตเจตสิกอันเป็นสภาวะของนาม เนี่ยให้ดำรงอยู่ แล้วก็ชีวิตรูปนี้ก็ทำหน้าที่รักษา รูปชีวิตนี้ให้ดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยจึงมีอยู่สองคือรูปชีวิตกับนามชีวิต ฉะนั้นรูปนามของเราที่ดำรงอยู่ได้ก็เพราะมีชีวิตทั้งสองนี้เป็นผู้รักษา ชีวิตอินทรีย์เจตสิกก็รักษาจิตเจตสิกที่เกิดร่วมกันกับตนให้ดำรงอยู่ ในฐีติขณะ ชีวิตรูปก็เหมือนกัน ทำหน้าที่รักษากรรมชรูปที่เกิดร่วมกันกับตนให้ดำรงอยู่ชั่วฐีติขณะ เพราะภังคะนั้นก็คือการดับไป ขณะของชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยเป็นขณะเล็กๆเพียงชั่วขณิกะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ซึ่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของนามคือจิตเจตสิก17ขณะก็เป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของรูป1ขณะ แต่ว่าจะไปดับพร้อมกันกับ จิตดวงที่17ในภังคขณะ รูปจะไปดับพร้อมกันกับนามในขณะนั้น ในร่างกายของเราจึงแบ่งเป็นสองส่วนเป็นรูปชีวิตกับนามชีวิต ฉะนั้นที่เราใช้กันว่า ชีวิตเนี่ย ดำรงอยู่ ชีวิตยืนยาวอยู่ยังไม่แตกดับไป ก็หมายถึงมีนามชีวิตกับรูปชีวิตนี้ทำหน้าที่รักษาอยู่ ชีวิตของเราก็ ดำรงอยู่ คือปรากฏอยู่ ถ้าชีวิตรูปนี้แตกดับไป ชีวิตนามนี้ดับไปชีวิตของมนุษย์นี้ ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ในขณะต่อๆไป แต่ว่าโดยคณิกะแล้วคณิกะขณะแล้วเนี่ยโดยอนุขณะนั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลา แต่ว่ายังมีสันตติคือความสืบต่อปรากฏ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยยังไม่ตายยังปรากฏอยู่ อาจจะมีปัญหาที่ เราสงสัยว่าในเมื่อสภาวะทางปรมัตถธรรมนี่ พระพุทธองค์ได้แสดงถึงสภาวะว่าเป็นนิสสัตตนิชีวะ คือไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิตทำไมใน อภิธรรมจึงมีคำว่าชีวิตด้วย คือเมื่อกล่าวโดยปรมัตถสภาวะแล้วนี่ชีวิตไม่มีสัตว์ไม่มี ไม่มีสัตว์ไม่มีชีวิต ในปรมัตถธรรมทำไมจึงแสดงถึงเรื่องของชีวิต ที่แสดงถึงเรื่องชีวิตนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงสภาวะ ที่ทำหน้าที่รักษา สหชาติธรรมที่เกิดร่วมกันกับตน แต่ว่าในชีวิตรูปและชีวิตนามสองอย่างนี้ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ตัวตนเราเขาแต่ว่าเป็นแต่เพียงสภาวะ ที่เกิดขึ้นทำหน้าที่ รักษาสหชาติธรรมให้ดำรงอยู่เท่านั้นเอง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ชีวิต หมายถึงไม่ใช่ชีวิตที่เราสมมุติกัน แต่ว่าเป็นสภาวะที่ทำหน้าที่อนุบาลรักษา ธรรมที่เกิดร่วมกันกับตนนี้ให้ดำรงอยู่ ที่ว่าไม่ใช่นั้นเพราะเหตุว่า ทั้งรูปชีวิตและนามชีวิต ที่แสดงไว้ในปรมัตถธรรมนี้ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่เที่ยง ที่เป็นทุกข์ที่เป็นอนัตตา เป็นสามัญลักษณะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ชีวิตที่เราจะบังคับบัญชาได้ แต่แสดงให้เห็นถึงคำว่า สภาวะอันเนี้ยทำหน้าที่อนุบาลรักษารูปนามให้ดำรงอยู่ในชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วมันก็ดับไปตัวมันเองก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ทำหน้าที่รักษารูปที่เป็นกรรมชรูปที่เกิดร่วมกันกับตนเนี่ยให้ดำรงอยู่ ในชั่วฐีติขณะในขณะต่อๆไป จนกว่าจะสิ้นสุดหมายถึงว่าสันตตินั้น จะขาดลง ในชั่วระยะ หรือชั่วภพชั่วชาติอีกชาติหนึ่งก็ ดับในระยะยาว ระยะยาวในที่นี้ก็คือ เมื่อถึงที่สุด ของชีวิตแล้วก็หมายถึงว่าตายที่เราสมมุติกันว่าตาย นั่นเป็นการดับไปของชีวิตที่ ดับในระยะยาว และการดับ ในลักษณะนั้นก็คือชีวิตรูปชีวิตนามเนี่ยดับไปไม่เกิดอีกในปัจจุบันภพ แต่ว่าอาจจะอุบัติเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปอีกถ้าผู้นั้นยังมีกิเลสอยู่ยังมีเหตุแห่งความเกิดอยู่ชีวิตนี้ก็จะ อุบัติเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป สภาวะของชีวิตรูปนั้นโดยลักษณะ ท่านอธิบายว่า สหชาตรูปานุปาละลักขณังมีการตามรักษาสหชาตรูปเป็นลักษณะ คำว่ามีการตามรักษาสหชาตรูปเป็นลักษณะเนี่ย หมายถึงรูปที่เกิด ร่วมกันกับตนนั้นจะเป็นรูปอะไรก็ตาม ชีวิตรูปนี้จะทำหน้าที่รักษาเช่นอย่าง ในปสาทรูปเนี่ย ในปสาทรูปห้า คือหนึ่งจักขุปสาทรูป ในจักขุปสาทรูปนี้ก็จะประกอบด้วยรูปต่างๆอยู่10รูป คือมีอวินิโพครูป8มีชีวิตรูปหนึ่งแล้วก็มีปสาทรูปเป็นที่10เรียกว่าจักขุทัศกกราบ คือหมวดหมู่ของรูปที่มีจักขุปสาทะเป็นที่10เช่น ในจักขุปสาทะ ซึ่งเป็นรูป ทำหน้าที่ที่จะรับรู้อารมณ์ที่เป็นรูปารมณ์นั้น ในจักขุปสาทรูปนี้ก็จะมีชีวิตรูป ทำหน้าที่รักษาหมวดหมู่ของรูปที่เป็นปสาทรูปเนี่ยอยู่ด้วย เรียกว่าจักขุทัศกกราบคือหมวดหมู่ของรูปที่มีจักขุปสาทะเป็นที่10อันนี้เราจะศึกษาถึงในตอนหน้าเกี่ยวกับเรื่อง หมวดหมู่ของรูปหรือที่เรียกกันว่ารูปกลาป หรือแม้แต่ในโสตปสาทรูปก็จะมีชีวิตรูปนี้ เกิดร่วมด้วยในโสตปสาทะซึ่งเป็นหมวดหมู่ของรูปที่เป็นเรื่องโสตประสาท ประกอบด้วย รูป10อย่างคืออวินิโพครูป8ชีวิตรูป1แล้วก็โสตประสาทรูปอีก1ก็รวมเป็น10ฉะนั้นในหมวดหมู่ทุกๆหมวดหมู่ของรูป ไม่ว่าจะเป็นจักขุปสาทะหรือไม่ว่าจะเป็นโสตประสาทะก็จะต้องมีชีวิตรูปนี้เกิดร่วมด้วย ชีวิตรูปนี้ก็จะทำหน้าที่อนุบาลรักษารูปหมวดหมู่ของรูปเหล่านั้นให้ดำรงอยู่ นี่เป็นลักษณะของชีวิตรูปโดยหน้าที่นั้น ชีวิตนี้ทำหน้าที่ทำรงไว้ ซึ่งรูปเหล่านั้นเป็นกิจในบาลีอธิบายว่าเตสังปวัตตะนรสัง มีการทำรงไว้ซึ่งรูปเหล่านั้นเป็นกิจที่เป็นหน้าที่ของชีวิต คือทำให้รูปเหล่านั้นดำรงอยู่ ประการที่สามอาการที่ปรากฏ เตสัญเยวะถัปปนะปัจจุปัฏฐานังมีการประกอบ ให้มั่นคงอยู่เป็นผลปรากฏ คำว่ามีการประกอบให้มั่นคงอยู่เป็นผลปรากฏในที่นี้ก็คือทำหน้าที่ประกอบให้กรรมชรูปซึ่งเป็นสหชาตรูปนั้น ตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคง เป็นอาการปรากฏ หรือเป็นผลปรากฏเช่นอย่างตาเราเนี่ยยังดีอยู่ หูเรายังดีอยู่ก็เพราะว่ามีชีวิตรูปนี้รักษา ทำหน้าที่รักษาตารักษา จักขุปสาทะหรือโสตปสาทะเนี่ยให้ดำรงอยู่ได้ส่วนประทัดฐานที่ให้เกิด ชีวิตรูปนี้ท่านอธิบายว่า ยาปยิตัพพะปทัฏฐานัง มีมหาภูตรูปที่เสมอภาคเป็นเหตุใกล้คำว่ามีมหาภูตรูปที่เสมอภาคเป็นเหตุใกล้นั้นก็คือมีธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลม เป็นเหตุให้เกิดชีวิตรูปนี้ที่เสมอภาพนั้นก็หมายถึงว่าธาตุทั้งสี่นี้ เกิดขึ้นโดยสม่ำเสมอกัน ไม่มีธาตุใดเด่นหรือธาตุใดด้อย เป็นไปอย่างสม่ำเสมอกันชีวิตรูปนี้ก็ดำรงอยู่ได้โดยมีมหาภูตรูปเนี่ยเป็นประทัดฐานหล่อเลี้ยง ฉะนั้นชีวิตนี้ก็ดำรงอยู่ได้ทั่วด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลม ถ้าธาตุทั้งสี่นี้ไม่สม่ำเสมอกันเช่นธาตุใดธาตุหนึ่งเด่นขึ้นมาธาตุอื่นๆด้อยลงไป ชีวิตนี้ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ชีวิตรูปนี้ก็ดำรงอยู่ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องแตกดับไปในที่สุด เพราะว่าชีวิตรูปนั้นเป็นอุปาทายรูป เป็นรูปที่ต้องอาศัยมหาภูตรูปสี่ เป็นฐานตั้งอยู่ ถ้ามหาภูตรูปสี่นี้ดับไปรูปทั้ง ชีวิตรูปนี้ก็ดับไปด้วย นี่เป็นเรื่องของคำว่าชีวิตรูป ที่เราจะต้องจดจำไว้ให้แม่นยำก็คือชีวิตรูปใน พระพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงรูปที่เกิดมาจากกรรม และก็ทำหน้าที่รักษาสหชาตรูปคือรูปที่เกิดร่วมกันกับตนนี่ให้ดำรงอยู่ เป็นสภาวะลักษณะเพราะมิฉะนั้นแล้วเราจะไขว้เขว ไปเข้าใจว่า แม้แต่ต้นผลไม้รากไม้นั้นก็มีชีวิต ก็ขอให้เข้าใจว่าชีวิตที่มีอยู่นั้นเป็นชีวิตทางชีววิทยา ไม่ใช่ชีวิตทางปรมัตถธรรม เพราะว่าชีวิตทางปรมัตถธรรมเนี่ย ผู้ที่มีชีวิตนั้นหมายถึงว่าผู้นั้นจะต้องมีสมุฏฐานทั้งสี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ คือมีกรรมมีจิตมีอุตุมีอาหาร กรรมจิตอุตุอาหารทั้งสี่เนี่ยหล่อเลี้ยงอยู่ เพราะรูปชนิดนี้เป็นรูปที่เกิดมาจากกรรมเป็นสมุฏฐานเพียงอย่างเดียว ต่อไปก็เป็นหมวดที่7คือคำว่าอาหารรูป คำว่าอาหารรูป ท่านอธิบายว่ากพะลีกาโรอาหาโรอาหารูปังนามะ อาหารารูปังนามะ แปลว่ากพะลีการาหารชื่อว่าอาหารรูป กัลลังกยิกริยตีติกพะลีกาโร แปลว่าในโภชนะใดอันบุคคลกระทำให้เป็นคำ หรือกระทำให้เป็นของกินฉะนั้นโภชนะนั้นโภชะนั้นชื่อว่ากพะลีกา กพะลีการะ อาหริยตีติอาหาโร โภชนะใด อันบุคคลกลืนกินฉะนั้นโภชนะนั้นชื่อว่าอาหารกพะลีกาโรจะโสอาหาโรจาติกพะลีการาหาโร แปลว่าใน โภชนะอันบุคคลกระทำให้เป็นคำนั้นด้วย กลืนกินได้ด้วยฉะนั้นโภชนะนั้นชื่อว่ากพะลีการาหาร ฉะนั้นคำว่ากพะลีการาหารเนี่ยจึงหมายถึงอาหารที่เรากลืนกินลงไป ทีนี้ตัวอาหารรูปนั้น อาหารรูปนี้ก็คือกพะลีการาหารนั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกกันว่า โอชาก็ได้ เพราะว่าโอชานี่ หมายถึงธรรมชาติที่ยังรูปให้เกิดขึ้นติดต่อกันเราเรียกกันว่าโอชาซึ่งก็ได้มาจากอาหาร คือกพะลีการาหารได้เคยอธิบายแล้วว่าอาหารชนิดเนี่ยก็คืออาหารที่เรา บริโภคกันอยู่ทุกๆวันที่เราได้ไปจาก การบริโภคข้าว ผักผลไม้เนื้อ หรือ ขนมนมเนยต่างๆสงเคราะห์ว่าเป็นกพลีการาหารและในกพลีการาหารนี้ก็มีโอชาอยู่ด้วย ฉะนั้นโอชาก็ได้ไปจากอาหารชนิดนี้ซึ่งไปหล่อเลี้ยงรูปร่างกายของสัตว์เนี่ยให้เจริญขึ้นติดต่อกัน เราเรียก ธรรมชาติที่จะทำให้รูปเจริญเนี่ยเรียกว่าโอชารูป เพราะโอชารูปนี้ทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกำลัง รูปชนิดนี้จึงเรียกว่าอาหารรูป อาหารรูปนี้ได้มาจากอาหารเป็นปัจจัย มีอาหารเป็นสมุฏฐาน จัดว่าเป็นรูปอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ จะมีอยู่ภายในร่างกายของเราทุกคนด้วยในรูป ทุกๆหน่วยทุกๆอณูทุกๆปรมาณูนั้นจะมีโอชาเนี่ยอยู่ทั่วไป ในตาก็มีโอชาในหูก็มีโอชา คือในจักขุประสาทรูปนี้ก็มีโอชาในโสตประสาทรูปนี้ก็มีโอชา โอชาเนี่ยจะแยกออกจากหมวดหมู่ของรูปรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ อยู่ในอวินิโภครูป8อวินิโภครูป8นั้นก็มี ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมหรือปฐวีอาโปเตโชวาโย แล้วก็มีวัณณะมีคันธะมีรสะมีโอชา วัณณะคันธะรสะโอชาทั้ง8นี้เรียกว่าอวินิโภครูปซึ่งแปลว่ารูปที่แยกออกจากกันไม่ได้ และถ้ารูปนั้นเป็นกัมมชรูปก็จะมีชีวิตรูปเข้ามาเกิดร่วมด้วยแล้วก็มีรูปอื่นเข้ามาเกิดร่วมด้วยก็เป็น หมวดหมู่ของรูป หากว่ามีจักขุปสาทรูปเกิดร่วมด้วยก็เรียกว่าหมวดหมู่ของรูปที่มีจักขุปสาทะเป็นที่10ภาษาทางพระอภิธรรมใช้คำว่าจักขุทัศกะกราบ แปลว่าหมวดหมู่ของรูปที่มีจักขุปสาทะเป็นที่10ฉะนั้นคำว่าอาหารรูปนี้จึงเป็น รูปที่ทำหน้าที่หล่อเลี้ยง รูปให้เจริญเติบโตขึ้น ถ้าเข้าไปอยู่ในร่างกายของสัตว์ก็ทำให้ร่างกายของสัตว์เนี่ยเจริญขึ้น อาหารรูปนี้ก็มีกพลีการาหารเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิด โดยสภาวะของอาหารรูป สภาวะลักษณะนั้นท่านอธิบายว่าโอชาลักขณังแปลว่ามีการให้รูปเจริญเป็นลักษณะ ลักษณะของอาหารรูปเนี่ยคือทำให้รูปเจริญรูปเจริญในที่นี้ก็หมายถึงว่าทำให้รูปเนี่ยเจริญเติบโตขึ้น เช่นจาก กาลละ ในขณะที่กรรมชรูปเกิดมาขณะแรกของการปฏิสนธิมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นทารก แล้วก็จากเด็กก็เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ตามลำดับก็เพราะว่ามีตัว โอชาที่ได้ไปจากกพลีกาลาหารนี้ทำหน้าที่ไปหล่อเลี้ยงให้เจริญขึ้นมา เราเรียกธรรมชาติชนิดนี้ว่าเป็นอาหารรูปทำให้รูปเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดที่ บริโภคอาหารลงไปแล้วมีโอชามากเนี่ยรูปร่างก็ใหญ่โต อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี เพราะว่ารูปเนี่ยเจริญมาด้วยอำนาจของโอชาที่ได้มาจากกพะลีการาหารโดยหน้าที่ของรูปชนิดนี้ท่านอธิบายว่ารูปาหะระนรสัง มีการทำรงไว้ซึ่งรูปเป็นกิจคำว่าทำรงไว้ซึ่งรูปเนี่ยก็คือทำหน้าที่ ให้รูปที่เกิดร่วมกันกับตนนั้นดำรงอยู่ เป็นหน้าที่ของอาหารรูป อาการที่ปรากฏท่านอธิบายว่ากายุปัฏฐัมพนะปัจจุปัฏฐานัง มีการอุดหนุนไว้ซึ่งรูปกายเป็นผลปรากฏอุดหนุนไว้ซึ่งรูปกายเป็นผลปรากฏก็คืออาหารเนี่ย จะทำหน้าที่อุดหนุนค้ำจุนให้รูปกายเนี่ยดำรงอยู่ได้เป็นผลปรากฏ ถ้าหากว่าขาดอาหารแล้ว รูปกายนี้ก็จะปรากฏไม่ได้เพราะฉะนั้น ในโลกเนี่ยมีผู้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า อะไรเป็นหนึ่งในโลกท่านบอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก คำว่าเป็นหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของโลกคือเรื่องของอาหารเพราะถ้าหากว่าสัตว์ทั้งหลายไม่มีอาหารเนี่ยสัตว์ทั้งหลายจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกไม่ได้ ท่านจึงตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก แล้วก็ตรัสเลยว่าชีวิตของสัตว์ดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารปัจจัยอื่นนั้นรองลงไปอย่างเราไม่มีเสื้อผ้าจะนุ่งห่มเลยเนี่ยแต่ถ้ามีอาหารแล้วชีวิตก็ดำรงอยู่ได้อย่างคนป่าในสมัยก่อนแกก็ไม่มีเสื้อผ้าจะนุ่งห่ม แต่ว่าเมื่อแกมีอาหารแล้วชีวิตของแกก็ดำรงอยู่ได้ ท่านจึงจัดว่าอาหารเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในโลก วันนี้ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงนี้